ฝาแฝดที่ยีนเหมือนกันเลย เลี้ยงมาในบ้านเดียวกันเหมือนกันอยู่เมืองไทยเหมือนกันคิดว่าสิ่งแวดล้อมเหมือนกัน 100% ไหม ไม่ปรากฏว่าเจอโรคที่มันเหมือนกันในยีนอะแค่ 10 ถึง 25% เท่านั้น ถ้ามีชั้นอีกคนหนึ่งที่เหมือนเราจะแสดงออกเหมือนกันแค่ 10 หรือ 25% แปลว่ายีนมีอิทธิพลแค่นั้นเอง ไม่ได้มีอิทธิพล 80% อย่างที่เราคิดเลย สิ่งที่เหนือยีนคือมันควบคุมการแสดงออกหรือไม่แสดงออกของยีนได้ ยีนเนี่ยนะครับมันเป็นตำราอยู่ในเซลล์ของเรา เสร็จแล้วจะทำอะไรก็ตามมันจะไปอ่านตำราแล้วทำการก๊อปปี้ดังนั้นยีนเนี่ยจึงเป็นตัวที่ควบคุมการทำงาน การแสดงออกของโปรตีนของอะไรต่างๆ แล้วยีนในแต่ละคนมีความที่เหมือนกัน 99% และมันมีอีกไม่ถึง 1% ที่ต่างกันและ 1% ตรงนั้นทำให้เราต่างกัน อย่างเช่น กินกาแฟบางคนกินก่อนนอนก็หลับดี บางคนกินแก้วเดียวตาค้างทั้งวัน บางคนกินยาตัวนี้แล้วแพ้ บางคนเป็นแบบนี้แบบนั้น อันเนี้ยคือ 1% ที่ไม่เหมือนกัน และก็มีส่วนต่อการเกิดโรคอะไรบางอย่างที่ไม่เหมือนกันด้วย เราจึงตรวจ 1% ตรงนั้นที่ไม่เหมือนคนอื่น แล้วมาทำนายได้ว่าคุณมีแนวโน้มจะเสี่ยงด้วยโรคอะไรนะครับนะว่านี่คือหน้าที่ของยีนนะ